Faculty Liberal Arts ภาควิชาภาษาจีนคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต หลักสูตร สี่ ปี เรียน หนึ่งร้อยสามสิบห้า หน่วยกิต หลักสูตร สองบวกสอง เรียนที่มรังสิต สอง ปี เรียนที่ประเทศจีนอีก สอง ปี สวยใช่ไหมล่ะ สวยละสิ จิก จิกได้อีก จิก นั่ง นั่ง อะไร
อืมแป้งล่ามสาวสวยจากภาควิชาภาษาจีนอุ้ยแม่นางอ่านหนังสืออะไรนั่นภาษาจีนหมดเลยอ่ะ
อยากรู้ก็มาดูเองสิ
แม่หญิงรู้ไหมเรียนเอกจีนจบไปแล้วสามารถทำงานอะไรได้บ้างเฮ้ยเสยผมทำไมอ่ะ
ทำไมคะจะไม่รู้ล่ะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นรามนักแปล งานโรงแรม มัคคุเท
โอ้ยชีพดีๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนักการทูตเจ้าของธุรกิจส่วนตัว
ศก์ จะไปไหน รอข้าด้วย
หรือจะทำงานด้านสายเกมยังได้เลย
กระโปรงติด
ขอจับหัวจ้าเรียนที่นี่แล้วนอกจากได้ภาษาแล้วยังได้เพื่อนได้แฟนได้สังคมที่ดีได้ประสบการณ์ที่พวกเรายังไม่เคยสัมผัสมาก่อน
อยากเก่งภาษาจีนมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราสิ เก่งภาษาสักอย่างโลกกว้างแค่ไหนก็เอาอยู่
ฮึจูโห
เออเออโอ้ย
ยโจโจโจ โจ
โอ้ยโอ้ยอยาก
โอ้ย
หล่อจังเลย
แขนแทบหักลดน้ำหนักบ้างนะเนี่ย
ลดอยู่